พอไปดูเรื่องโควิด สิบเก้า กันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยมีการออกมา ให้ข้อมูลของสองนายแพทย์นะครับคือคุณหมอธีระวัฒน์และก็คุณหมอยงนะครับคุณหมอธีระวัฒน์เนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีน ภาคพิสดารครับ ภาคพิสดารคือยังไง หมายความว่าคุณหมอเนี่ยเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยนะครับวัคซีนเชื้อตายเนี่ยหรือว่าเริ่มในวันนี้แหละวัคซีนเชื้อตายคือ ตระกูลซิโนต่างๆเช่นซิโนแวคซิโนฟาร์มเนี่ยนะครับ จะกลายเป็นทางผ่านนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะ ต่อสู้และต้านทานกับสายพันธุ์เดลต้าก็ดีหรือว่าสายพันธุ์ที่กำลังจะพัฒนากลายพันธุ์ในอนาคตได้ก็ดีนะครับ ซึ่งคุณหมอธีระวัฒน์เนี่ยโพสต์ Facebook ระบุว่าวัคซีนโควิดฉบับพิสดารครับ เพราะของมีไม่พอและของที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย เริ่มลดลงเรื่อยๆวัคซีนซิโนแวคซิโนฟาร์มต่อจากนี้จะเป็นเพียงแค่ทางผ่านหรือขัดตาทัพเท่านั้น แม้แต่วัคซีนอื่นเข้ามาพอและค่อยๆเลิกทางผ่านนี้แต่ตัวอื่นก็จะค่อยๆเป็นทางผ่านเช่นเดียวกันในอนาคตอันใกล้ หากยังควบคุมการระบาดไม่ได้และมีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ นี่หมายความว่าอีกหน่อยไม่ใช่แค่ซิโนแวคซิโนฟาร์มนะครับที่จะ กลายเป็นทางผ่านเพราะว่าไวรัสกลายพันธุ์และคุมการระบาดไม่ได้ ครับโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑานะครับผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ โรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยระบุนะครับว่า ธรรมชาติและยี่ห้อของซิโนแวคเนี่ยภูมิคุ้มกันขึ้นช้านะครับตกเร็ว ยี่ห้ออื่นแอสตราเซเนกาหรือว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ย ขึ้นเร็ว ตกช้ากว่า ส่วน ตระกูลซิโนแวคเนี่ยซิโนฟาร์มเนี่ยต้องฉีดถึงสองเข็มถึงจะเริ่มเห็นภูมิคุ้มกันนะครับและยี่ห้ออื่นเนี่ยก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่สองอาทิตย์หลังหนึ่งเข็ม คุณหมอระบุเพิ่มเติมครับว่าวัคซีนซิโนแวคซิโนฟาร์มต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นทางผ่านนะครับไม่ได้เข้ามาควบคุมหรือว่าทำให้มีกำไรเพิ่มและป้องกันโรคแต่จะเป็นตัวโดดๆและจะซ้ำเป็นเข็มสามก็ไม่ดีครับ ข้อดีก็คือทางผ่านเนี่ยต้องฉีดเข็มสองเข็มก่อนฉีดด้วยเข็มเดียวและต่ออย่างอื่นไม่ได้กำไรเท่าไหร่นี่หมายความว่ามันประสิทธิภาพเริ่มจะ ด้อยค่าลงไปเรียบร้อยนะครับไม่เราไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนนะครับแต่ประสิทธิภาพของตัววัคซีนเองเนี่ยมัน ไม่สามารถจะต้านทานสายพันธุ์ที่กำลังจะกลายพันธุ์กันได้แล้วนะครับ และแน่นอนครับสัตว์ข้อมูลออกมาจาก คุณหมอธีระวัฒน์เนี่ยระบุเพิ่มเติมครับว่าตราบใดที่โควิดเนี่ยยังเก่งกาจสามารถที่จะกลายพันธุ์ได้เนี่ยเอื้อประโยชน์ให้ตัวเอง แม้เชื้อสายพันธุ์เดิมเนี่ยยังมีสายย่อยๆ การกดดันโควิดต้องเข้ม รวมไปถึงการคัดกรองว่าติดเชื้อหรือไม่ติดเนี่ยต้องเข้าถึงได้ทุกคนและแยกตัวรักษาทันที เพื่อไม่ให้มีการระบาดต่อเนื่องการระบาดเป็นพักๆร่วมกับวินัยและทำให้จำนวนผู้ป่วยเนี่ยหนักชะลอตัวทำให้รักษาได้เร็วที่สุดและกดให้ไวรัสนิ่งที่สุด นี่วัคซีนพิสดารต้องครอบจักรวาลเล็งทั้งสายพันธุ์ที่มีอยู่ปัจจุบันและอนาคต หมายความว่าวัคซีนที่จะมีประสิทธิภาพต้องครอบคลุมไปได้ถึงอนาคตด้วยนะครับส่วนคุณหมอยงก็ออกมา ให้ข้อคิดโพสต์ Facebook ครับว่าเข็มสามนะครับวัคซีนเข็มสามที่จะ booster หรือว่า เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการศึกษาอยู่ว่าจะทำยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และจะใช้ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดนะครับที่จะป้องกันสายพันธุ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต เพื่อจะเตรียมรองรับการให้วัคซีนเข็มที่สามที่ต้องใช้ในอนาคตอย่างแน่นอนพร้อมกับระบุครับว่าขอโทษที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับเพราะว่ามัวไปเก็บขยะอยู่นี่นะครับคุณหมอวงคุณหมอยงออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นการวัคซีนโควิดของสองนายแพทย์ครับ ข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ